เนี่ยรู้ไหมท่านอายุทเคยอยู่งานขาย่างนี้เลยใช่ใช่งานานยัไม่นิีมกลับเลยหายงานหนึ่งดีเลยอย่างไนะแล้เอาเีอ่ีานงานอสยังไม่กลับเลยไม่กินอะไรเลยใช่ของงานมางานปอบอว่าพี่ีดียดีเลย

น่าจะรถเนี่ยมาากที่นกันล่ะรถก็ไ่รูอเลยไปที่างีใช่ไมสวยขึ้นสวยขึ้นรวยขึ้นรวยขึ้นมีลักษีนรเพราับ้ากไม่โดนวันนี้รหนู ตรงทางกับบ okay, okay, ้านไปไหนขอไก่ไปบ่อยนี่นะขอไก่ขอ่เรนไปไหนวัดไปไหนละวัดไปไหนเอาไว้ให้วัดชิ้นนึงเอาไว้ให้วัดชิ้นนึดอะไรไม่

อาจักไปไหนอะหรอไม่กินเช็กเลยอ้าวเสียยังเสียไม่ได้อ้าวลหมูอะหมูยังนี้ต้อ้านั่นลเสียรอกินเชกอยู่รู้รู้ปกติกลับแล้วเนี่ยวันนี้ไม่ปกติ

มาแล้วพูดแรง